ไม่ชอบไอ้เหี้ย ไป
เอ้ยเอาขึ้นก่อนได้ป่ะกูปวดตะคริวแล้วอ่ะเหมือนจะเป็นตะคริวเลย โอ้กูนอนแม่งเหมือนเป็นตะคริวเลยว่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
หน่วยจัด
ลองเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กลางกลางกลางดิกลางดิ
มาดิ
เอาดิเอาดิ
ล้อมดิล้อมดิ
กูเปิดหลายสัตว์มาดิ เฮ้ยมันแม่งลุมกูแม่งลุมกู มันแม่งลุมกู
มีตัว
ไอ้ชี้มีตัวมีของเนี่ยตัวไม่ที่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนัวอยู่เฮ้ยเฮ้ยมันล่วงหนึ่งอะมันล่วงหนึ่งอะ
ตัวเพื่อน สะดือผมเห็นเลยพี่ตัว
นัวนัวเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
เลือดเหลือสัก
ไม่ที่เข้าเลยไม่ที่
เฮ้ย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 เสื้อเทาเสื้อเทา
ตัวสนับมีไหมตัวเสริม
ไอ้เหี้ยเสื้อเทาอย่าเสือกเสื้อเทาอย่าเสือก
สนับก็เอาไม่ลง
เอาใส่เลยเพื่อนเอาใส่เลย
อุ้ยไอ้เหี้ยมดก็ไต่กูจังไอ้สัตว์เฮ้ยไอ้มดเลือดกูเหลือ27มันจวกกูไปกี่เหล้าอุ้ยอุ้ยไม้เป็นมอน กูไม่อยากคุยกับแม่งเลยสัตว์อุ้ยไม้ทียังหมด
เช็คโนมาเช็คโนมา
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาไม้ทีหมดเฮ้ยแม่งเอาไม้ทีหมดกู เลือดกูเหลือ2ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือ2
ใครอยู่ในวอลไปคุยกับเทคโนก่อนบอกว่าตะคู่ผมขอถ่ายรูปก่อน
กูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหวอย่ามายุ่งกับกู
ไม่ทีติดขี้กูตายเลยเนี่ย
ไปบุกไอ้เหี้ยบุกเจอกูสัตว์
เขียวไหนดีเรา
ไปสีแดงครับสีแดง มาสีเขียวสีเขียวมีอาวุธโคตรเยอะอะ
ไอ้เหี้ยไม่มีแต่พวกอะไร
แดงก็มีแดงมันก็มี
เอาแดงก็เอาเขียวมาหรอ
เงาคืนเทคโนเนี่ย
เทคโนพี่
โอ้เทคโนมีตึมอ่ะ
หัวว่าพวกเราต้องรวมกันฟาร์มหาอาวุธแล้วเดี๋ยวบ้าง
จริงต้องฟาร์มต้องฟาร์ม
ไปสีแดงครับไปสีแดงมันนอนอยู่อ่ะ
โอเคโอเค
ไปแจมไปตลบหลัง
จัดไป
ไปตลบหลัง เจอกู
เอาจริงอ่ะรวมกันไปฟาร์มเลยพวกเราจะได้มีอาวุธ
เจอกู
มึงหิวข้าวไหมมึงกิน
ติดง่ายไหม
เออไอ้กู
ไม่รู้อ่ะ
โคตรยาก
กูลืมดูเลยมอนเมื่อกี้บนรถได้ปะวะ ไอ้มอนข้าวมึงเหลือเท่าไหร่
สีเทา
เฮ้ยมันกินบนรถได้มอน
เหลือเที่ย
มันกินบนรถได้
สีแดงนะ
เออไอ้เหี้ยกูมีพลังละ
ดันตู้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 
เรียนเราจะไหวไหมเนี่ย
จะเป็นเจอกู
ไหวทำไมจะไม่ไหว
เอา
เฮ้ย
ขับรถอย่างนี้
ขับรถยังงี้
เมาไอ้เหี้ย
ต้องเคกสักทีนึงอ่ะ
เขกประธานเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
กินผัดไทยอ่ะไอ้ห่าเพิ่มหมด100หมดเลย
จวกจวก
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลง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 จอดจอด
จวกแม่ง
จักรยานฮึกควย
เจอกูไอ้สัตว์
ขี่เองไม่มีที่ไปกองกับจักรยานสีแดง
ไปเหี้ยลุย
มาดิเฮ้ยหนีไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันดักมันดักมันดักระวังนะระวังไม้มันดักเข้าขวาเข้าขวา
ต่อยกูเถอะมึงต่อยกูเถอะกูไม่ใช้ไหม
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเพื่อน
ไปไปไปไอ้เหี้ยเอาแม่งไอ้สัตว์
ไปช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ
ไปดิขึ้นไปดิ
ขึ้นมาดิกูเล่นเหลี่ยมแค่นั้นแหละกูเล่นเหลี่ยม
มาดิ
กูเล่นเหลี่ยมกูหวดกูหวดกูหวดไม่เลี้ยงสัตว์มาดิ
เฮ้ยมีดมีด
บอยหมัดก่อนอ่ะ อุ้ยมันมีดไอ้เหี้ย
ขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหมครับขึ้นไปหมดแล้วใช่ไหม
เพื่อนตีกูทำไมอ่ะ
ตีกูทำไมโอ้ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนตีกูดอกเดียวติดขี้ด้วย
คนดีนายโดนใครไม่แกโดนดีโดนดี
เนี่ยกูนอนข้างประธานเลยเนี่ยเพื่อน
ไม่ใช่ประธาน
ไปที่ประธานไอ้เนี่ยประธาน
ใช่ลุงตั้มเป็นประธานแล้วกูโอนย้ายแล้วอย่าจำผิดอย่าจำผิดกูคือไอ้ทวย
ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
แล้วมึงตาย
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยคุมโรงพยาบาลไอ้สัตว์ อ่วมทุกคนนะกูบอกเลยก่อนหน้าเนี่ย
สารวัตรไปเถอะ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 สารวัตรไปเถอะ
สารพัดแม่งป่าเขาว่าดีอะพวกเราอะแต่สู้เขาไม่ได้ไอ้เหี้ย
มาเยอะเฉยๆแหละ
เออมาเยอะ
มาน้อยๆก็ไม่กล้าหรอกพี่
โอ้ย
เก่งอ่ะไม่เก่ง
กูเล่นแม่งเก่งด้วยมาเด็มาเด็ออกมาเด็ออกมาเด็ออกมาเด็
หน้าโรงพยาบาลก็ได้ ได้เออทำเหมือนกัน
แล้วรถบัสจะดูฝั่งนู้นเพื่อนใจเย็น
หน้าโรงพยาบาลได้นะหน้าโรงพยาบาลได้อะ
เก๊กเลยนะเก๊กเลยนะ
เดี๋ยวปีนขึ้นไปยืนแอกเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันนัวกันเหรอ
ไอ้ดอมไม่นี่โทเลโต้ไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้เหี้ยดอมไหนวะไหนวะไอ้เหี้ยดอมไหนวะไอ้เหี้ยดอมไหนวะ
ออกมาหนูออกมา
กูเอาแม่งจริง
ไอ้เหี้ยดักหน้าโรงพยาบาล
ออกมาดิออกมาดิออกมาดิไอ้เหี้ยเหี้ยมึงเหี้ยมึงเดินออกมาดิ มึงเดินออกมาดิมึงเดินออกมาดิ
เฮ้ยมันยึดโรงพยาบาลนะมันยึดโรงพยาบาลได้ไหมมา
ไว้สัตว์กูด่ากลับไม่ทัน
ยึดยังไงแบบคลองอยู่อย่างนี้นะ
เออ
ถ้าอยู่อย่างนี้ก็ได้อยู่เรียกว่ายึดอยู่
แล้วถ้าเอาไปขับเลยอ่ะ
จากคอนเสิร์ตจากคอนเสิร์ตโล
เอาอะไรไปขับ
เอารถบัสต้องไปขับอ่ะ
ครับคนขับครับลงครับฮัลโหล
ถ้ามันล็อกเอาไปไม่ได้อะเหี้ย
ทำไมไม่ล็อกอ่ะ
ก็เอาไปเกียร์ไง
เฮ้ยโง่โง่โง่รถชนไอ้ควายควายกูขอด่าก่อนเลย
ขาวๆผู้หญิงกันเรามาใส่กับกูเปล่า
ทำไมครับทำไมหรอมาดิกูลง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไปดู แพ้โป๊ขึ้น
เอา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตอนนี้แหละไม่ต้องไปแล้ว
เพไอนะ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 
ประมาณนิดนึงกันดี
ตรงไรอ่ะ
ไม่ต้องเลยเส้นไม่ต้องเลยเส้น
เอาดิ
ตรงไรล่ะพวกกูแค่ดูอ่ะ
เอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยไว้ทีอุ้ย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 
หลบดิ
เอาดิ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 สู้เปล่าเฮ้ยหนีทำไมอ่ะ
สวยสวย
เรื่องเจ๊
เอาดิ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 
โง่
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาดิมึงมาดิอย่าปากดี
ออกมาดิมึงออกมาดิ
อย่าปากดี
เยี่ยมออกมาดิ
มาดิมาดิ
ออกมาดิ
เอามาดิ
เออมาดิเอามาดิเอามาดิออกไปมึงพวกมึงก็ลุมมึงหมารอบกันเลย
อย่าปากดี
แคทเรา
อะไรวะกะเมมาดิ
เราไม่เกี่ยวแคทไปดีกว่า เล่นนอกช็อปกูเปล่าเล่นนอกช็อปกูเปล่า
เวลาด่าเวลาแบบไม่ต้องไป
จอบเดี่ยวมึงได้ป่ะ
เออ
เพราะว่าเขามีท็อกซิก
กูด่าไปรอบนึง
มาดิสาลายวากาเม
ใช่เหรอ
เอามาเอามาตอนมันโชว์ควยมึงยังเชื่อ
เรา
เฮ้ยเดี๋ยว
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
เอาดิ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 
ไอ้สาลายวากาเม
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยยักษ์เขียวมาดิมาดิสัตว์ยักษ์เขียวมาดิ
ทำไมโอ้ยเฮ้ย
โย
สวนกูดิ
สาลายวากาเมสาลายวากาเม
สวนกูดิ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 สวนมาดิ
ไม่ กูต่อยมั่วเลยอ่ะสัตว์กูจะเข้าใครวะ
สวนมาดิมึงสวนมาดิสวนมาดิ
เฮ้ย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 
สวย
มาดิมาดิเอาเหี้ยลงไปอะไรอ่ะ
อะไรเลย
เฮ้ยมาดิ
จำรีทอเรโต้
ถวยเอาถวยถวย
จำรีทอเรโต้
ไม่ได้สวนเลยนะเสื้อเขียวอ่ะ
หูยไอ้เหี้ยเลขกูเหลือ46
เหลือเท่าไหร่
46
เจอกูเดี๋ยวเราก็ฟื้นก่อนกลัวไม่
อยู่ไหนหน่วยกันเฮ้ย มึงระวังมึงระวังเดี๋ยวเพื่อนแม่งเอาไม้ทีจวกหัวอีก
อะไรใครเรียกลิงนะเมื่อกี้ใครเรียกเลยอะไรเสื้อขาวเสื้อขาวพี่เสื้อขาว
โอ้ต่อยในเซฟไปแล้วนะ
ใครเรียกวะ
ไม่เอาไม่มีสัจจะในหมู่โจรกูทุบมึงก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้พี่เสื้อขาวเรียกเหรอ
เพื่อนกูยังไม่ได้เล่น
อ๋อทำไมครับ
วิซาลาเปาก็เยอะเกินบางทีอ่ะซาลาเปาเยอะเกิน
ได้
แต่กูอุ้มแม่งมากองเลยดีกว่า
ฮะ
เหม็นอ่ะเหม็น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 
ไข่กระหลาดครับกระหลาด
ใกล้ๆรูปดาวใกล้ๆรูปดาวมั้ง
เอ้ยหลบหน่อยเอาสาหร่ายมาทิ้ง
เฮ้ยซาลาเปา
มีที่ขายด้วยขายได้ด้วย
อะไรคือซาลาเปาวะ
มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อธิบายฉายาซาลาเปาหน่อย
ก็น่ากิน
เฮ้ยใครได้พันส่งเติมยาหน่อยเดี๋ยวโดนบัฟเดี๋ยวโดนบัฟ
อ๋อสารพัดซาลาเปา
เธอไหนวะ
โอ้ยโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
ไม่ ไม่ว่าถามไงว่าซาลาเปามาจากไหนกูงง
ตอนนี้ซาลาเปาไส้เค็ม
ทำไมสารพัดเขาเก่งจังอ่ะเขาเก็บหมดทุกโรงเรียนเลยอ่ะจังหวะนี้
ซาลาเปาเหมือนกันแหละคุยกูรู้เรื่องทันที
เอาไปใกล้ๆ
ขยับเหมือนกันแหละเฮีย
เป็นตาบสลายว่ะ
เป็นสาบซาลาเปาเน่า
สาหร่ายแมงวันเฮ้ยกูเหม็นสาบสาหร่ายแมงวันว่ะ
นานยกเว้นเราเฮีย
เฮ้ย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 มันเอาเฮ้ยมันเอาจริงเฮ้ยเฮียเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยไม่ทีไม่ทีไปไกลๆกู
มาแล้วไอ้ดอม
เอ้าไอ้เหี้ย
ดอมเพื่อนเลิฟ
มาดีมาดีอุ้ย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 มันอุ้ยเหี้ยแม่งลุมจวกกูมันลุมจวกกู
ตรงไหน
แล้วก็มาพูดอมไม้เหมือนเด็กน้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งลุมจวกกู
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเอามีดกับไม้เบสบอลจวกกูเลือดกูเหลือ10ไอ้เหี้ย
สวยแต่ของ
ค่าช่วย
อมไม้เหี้ยไม่ต้องพูดหรอกนะอมไม้นะไม่ชอบฟัง
เอาดีเฮ้ยไปกูขอหมัดเดียวพอกูหมัดเดียวพอกูหมัดเดียวพอกูขอแค่หมัดเดียว
โหลซาลาเปาต้มอื้อ
อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วกูเหลือ4แล้วกูเหลือ4เพื่อนใจเย็น
คนละร้อยเล่ม
ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
เน่าไอ้เหี้ยกินสาหร่ายวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
นอนตายข้าง
สาหร่ายบูดไอ้เหี้ย
ตอนไหนวะอายุปะเนี่ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โคตร
ตายตาย
กูยังชอบ
โง่ครับรถถอยหลังไม่มองเอง
ไปตีเสร็จก็กลับ
ไม่จริงๆมัน
กลับถ้ำไอ้เหี้ย
ว่าไงประธาน
เออขึ้นรถยางไอ้ถวย
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวใช่ไหม
กลุ่มเรามันคุยกันอ่ะกลุ่มอะไรไม่รู้
เออกูเห็นอยู่
เออ